สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันช่วงบ่ายๆนะคะบ่ายๆวันศุกร์นะคะ วันนี้เนาะวันนี้แม่ค้าก็จะมาเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้มีมีดมาให้พี่ๆชมแค่สองเล่มเนาะวันนี้มาสองเล่มค่ะ สองเล่มนี้นะคะเขาจะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ที่เป็นสไตล์แข่งขันนะคะ ด้ามเป็นด้าม full tank ค่ะ ที่แม่ค้าเคยลงเมื่อวันก่อนนะคะหนึ่งเล่มเนาะแล้วก็เล่มนั้นปิดไปแล้วนะคะ พี่ๆหลายท่านก็ถามหาว่ามีอีกไหมมีเล่มเดียวหรออย่างเงี้ยค่ะ ช่างเขาก็เลยทำมาให้อีกสองเล่มนะคะ วันนี้มีมาแค่สองเล่มค่ะ ก็มาเจอกันมีมาแค่สองเล่มนะคะ ก็จะมาเจอกันเร็วนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะเขามีเล่มเล็กกับเล่มใหญ่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเล่มแรกนะคะ เล่มเล็กก่อนแล้วกัน เล่มนี้นะคะ เล่มนี้เขาจะเป็นสเปคคล้ายๆกับคลิปวันก่อนเนาะที่แม่ค้าเคยลงนะคะเขาจะเป็นสไตล์แข่งขันแบบนี้ค่ะทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ กว้าง 2.6 ยาว 11 นิ้วค่ะ สัน 8 มิลค่ะ สัน 8 มิลนะคะ น้ำหนัก 700 กรัมค่ะ เล่มนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ เล่มยาวกว่าชุดวันก่อนเนาะที่แม่ค้าลงวันนั้นอะเล่มเดียวนะคะ ชุดวันนั้นรู้สึกว่าจะ 10 นิ้วนิดๆนะคะ แต่เล่มนี้ 11 นิ้วนะคะ แล้วก็ ด้ามของเขาก็ 6 นิ้วค่ะ ด้าม 6 นิ้ว ตอกหมุด 3 จุดรูร้อยเชือก 1 รูแบบนี้นะคะ เป็นด้ามไม้พยุงดำค่ะ ดูความสวยของด้ามนะคะดำมิกเลยค่ะ เป็นด้าม full tank แบบนี้เนาะ ด้ามไม้พยุงที่ทำมาจากล้อเกวียนนะคะ <laughs> ด้ามพยุง ล้อเกวียนเก่าเนาะเขาก็จะมีความเก่าแก่ของด้ามนะคะความเก่าแก่ของไม้ค่ะ ไม้ ล้อเกวียนก็จะมีอายุประมาณเกือบ100 ปีนะคะ สมัยก่อนเนาะ ไม้ของเขาก็จะเป็นไม้เก่าค่ะ ที่ผิวดำแบบนี้เลยค่ะ ด้ามแบบนี้กำถนัดมือค่ะ แล้วก็น้ำหนัก 700 กรัมพอดีนะคะ เล่มนี้ใหญ่กว่าทริปวันก่อนนะที่แม่ค้าลงไปนะคะ แต่แม่ค้าให้ราคาเท่ากันนะคะ เล่มนี้ 1,700 บาท พร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ เล่มใหญ่อะใหญ่กว่าวันนั้นนะวันนั้นแค่ 10 นิ้วนิดๆนะคะ เล่มวันนั้นปิดไปแล้วเนาะลูกค้าหลายท่านที่ดูทีหลังเขาก็ถามมานะคะ ว่า เล่มแบบนี้ยังมีอยู่ไหม ทำมาอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่างเขาทำมาให้อีก2เล่มนะคะ ดูความคมค่ะ ใช้งานจริงได้เลยนะคะ เพราะว่าเราออกแบบมาในการใช้งานจริงเนาะผิวของเขาเนี่ยจะเป็นผิวขาว แต่ว่าก็จะมีร่องรอยของ เนื้อเหล็กผิวเดิมๆของเหล็กนะคะ ซึ่งเขาเป็นเหล็กเก่านะคะเขาก็จะมีผิวแบบนี้เนาะเราไม่ได้ขัดขาวเอาหมดเนาะเพราะว่าถ้าขัดขาวออกซะหมดเนี่ย ใบของเขาจะบางลงนะคะ เนื้อเหล็กของเขาจะหายไปเนาะช่างเขาก็จะทิ้งเป็นรอยแบบดำๆขาวๆบ้างนะคะ เพื่อความเก๋นะคะ บางท่านก็เข้าใจดีเนาะ ถ้าผิวขาวเกินไปบางทีสันเขาจะบางลงเนื้อเหล็กเขาจะหายไปอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทิ้งผิวไว้แบบนี้นะคะ สัน 8 มิลค่ะ สันใหญ่มากเล่มนี้นะคะ 1,700 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่2เป็นเล่มที่ใหญ่ค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นทรงออกเหน็บภาคกลางเนาะหลังโก่งๆท้องหย่อนๆแบบนี้นะคะอุ้ยหนักเล่มเนี้ย เล่มนี้หนักค่ะ กว้าง 2.7 ยาว 10 12.6 นะคะ สัน 8 มิลเหมือนกันค่ะ สัน 8 มิลโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันหนัก <laughs> สัน 8 มิลนะคะ สัน 8 มิลค่ะ น้ำหนัก 900 กรัมเลยค่ะ เล่มนี้น้ำหนักเยอะมาก ด้ามจับก็ประมาณ 6 นิ้วเท่ากันนะคะ ด้ามก็ด้ามไม้พยุงดำเหมือนกันค่ะ ตอกหมุด 3 จุดรูร้อยเชือก 1 รูแบบนี้นะคะ เล่มนี้เขาก็จะทิ้งผิวเหมือนกันเนาะ ทิ้งผิวเดิมๆของเหล็กนะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ก็จะมีแบบผิวแบบนี้เนาะ เล่มนี้ 900 กรัมไหมคะ ให้ราคา 1,900 บาทนะคะ ทุกเล่มมีฝัก PVC แถมให้ แล้วก็จัดส่งฟรีไม่มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ว่าเล่มเนี้ยสองเล่มเนี้ยช่างเพิ่งทำเสร็จยังไม่ได้ทำฝักเนาะแม่คะก็เลยไม่ได้ให้เอาฝักให้ดูนะคะ ถ้าท่านไหนรับไปเดี๋ยวช่างเขาจะทำฝักทีหลังนะคะ <laughs> ช่างยังไม่ได้ทำฝักเลย <laughs> ทำฝักทีหลังเนาะก็เป็นฝักPVC อัดรูปนะคะ แถมให้ทุกเล่มจะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เล่มเล็ก 1,700 บาท เล่มใหญ่แบบนี้ 1,900 บาท ถ้าพี่ๆสนใจชุดมีดเหน็บนะคะ สไตล์แข่งขันแบบนี้ค่ะเหล็กรางรถไฟก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้นะคะ นี่ไหมคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ